สำหรับน้องๆที่รู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งในวิชาการ แล้วน้องก็พยายามที่จะไปเรียนเพิ่มเยอะๆ ในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบ ให้ตัวเองเก่งขึ้น เราก็ทำได้ระดับหนึ่งนะ แต่เราจะไปไม่สุด น้องลองถามตัวเองนะคะว่าจุดสุดท้ายที่น้องต้องการอะคนที่น้องจะเป็นนะคือใครกันแน่ เพราะสุดท้ายแล้วทักษะที่สำคัญในชีวิตเรามากที่สุดนะคือทักษะการที่เราเข้าใจในตัวเอง ทักษะการที่เราเข้าใจในกันและกัน เข้าใจในคนอื่น แล้วน้องจะเข้าใจในคนอื่นได้ มันจะกลับมาที่อันแรกคือเราต้องเข้าใจในตัวเองก่อน อันต่อมาคือทักษะในการที่เราปรับตัว ทุกวันนี้ค่ะ เทคโนโลยีไปไกลมากๆเลยนะ ไม่มีอะไรอยู่จุดเดิมแล้วมันเร็วมากๆ ถ้าน้องยังพยายามในสิ่งที่น้องไม่ได้ชอบไม่ได้อินนะคะ เราจะดึงจุดเด่นนั้นของตัวเองออกมาพัฒนาไม่ได้เลย แล้วเราจะล้าหลังมากๆ เรียนรู้ทางลัดเลยคือการเรียนรู้ด้วยตนเอง น้องสามารถเรียนรู้จากสื่อได้ทั่วทุกมุมโลกเลยนะคะ แล้วใช้ทักษะที่มีอยู่ตอนนี้ลงมือทำเริ่มจากก้าวเล็กๆได้เลย ถ้าน้องชอบวาดภาพก็ลองฝึกทำตอนนี้ ชอบร้องเพลงฝึกได้ตอนนี้ จุดเล็กๆที่น้องได้เริ่มต้นน่ะ มันจะกลายเป็นทักษะชีวิต แล้วสิ่งที่ทำให้น้องๆเสียเวลากลับมาแก้ปมในชีวิตเป็น 10 ปี 20 ปีคือ น้องพยายามที่จะเรียนเยอะมากเลย แต่สุดท้ายอ่ะน้องก็ไม่รู้ว่าความต้องการของตัวเองคืออะไร ไม่รู้ว่าทักษะที่มีในตัวเองที่มันจะสร้างมูลค่าคือทักษะอะไร เราก็ต้องกลับมาค้นหากันใหม่ในช่วงที่เติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว น้องเอาเวลาที่เราว่างในตอนนี้ไปทำในสิ่งที่น้องชอบ ไปพัฒนาจุดนั้นเลยอ่ะ มันจะทำให้น้องไปได้เร็วมากๆ เมื่อคนเรารู้จักตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเองอะค่ะ น้องจะเห็นคุณค่าในคนอื่น สิ่งที่น้องมีในตัวเองอะมันจะสร้างประโยชน์ให้คนเยอะมากๆค่ะ